แอปพลิเคชันหาเงินฟรีด้วยการเล่นเกมแล้วก็ได้เงินจริงนะครับผมได้ทำการถอนเงินวันที่ 23 นะครับแล้วก็เงินเข้ามาวันที่ 24 จำนวนอยู่ที่ 90 บาท.49 สตางค์ด้วยกันนะครับก็เป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับก็มีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีด้วยการเล่นเกมได้เงินจริงนะครับก็แอปพลิเคชันนี้นะครับการถอนเงินนั้นไม่ต้องทำภารกิจแล้วทุกคนนะแค่เราสะสมในส่วนของเหรียญเนาะพอมีคะแนนครบขั้นต่ำในการถอนเงินเพียงแค่10 บาท ก็สามารถที่จะกดถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ได้เลยนะครับผมนะ เกมนี้นะครับมีชื่อว่า Crazy Bird นะครับนี่เลยทุกคนเนาะเป็นแอปพลิเคชันนะที่สามารถทำเงินได้โดยที่เรานั้นไม่ต้องลงทุนนะครับแล้วก็การถอนเงินก็ไม่บังคับการเชิญเพื่อนไม่บังคับว่าเราต้องทำภารกิจก่อนถึงจะสามารถถอนได้ทุกคนเนาะอันนี้คือผมถอนวันที่ 23 เดือนเมษายน 2025 ก็ได้รับเงินวันที่ 24 นะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 90 บาทจุด49 สตางค์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะอันนี้คือเป็นยอดเงินล่าสุดของผมนะในแอปนี้มีอยู่ที่ 57 บาทจุด68 สตางค์ด้วยกันเนาะก็เหรียญนั้นก็คือว่าต้องสะสมเหรียญหรือสะสมคะแนนให้ได้ขั้นต่ำเพียงแค่ 100,000 เหรียญเท่ากับอยู่ที่ 10 บาททุกคนเนาะอันนี้ผมมี 567,000 เหรียญก็ประมาณ 57 บาทนั่นเองนะครับผมก็วิธีการนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกดถอนเงินนี้เลยแล้วกันเนาะกดถอนแล้วก็กดถอนเงินเลยนี่ทุกคนนะก็ได้มาอีก57 บาททุกคนแต่ว่าตรงนี้สถานะก็อยู่ที่การถอนนะรอให้เงินเข้ามาอีกทีหนึ่งคาดว่าเงินจะเข้ามาวันที่ 27 ตอนเช้านะครับถ้าเราถอนกลางคืนถ้าเร็วสุดก็ก่อนเที่ยงคืนของวันนี้นั่นเองนะครับผมโอเคทุกคนนะครับก็วิธีการหาเงินตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่0คะแนนนะครับวิธีการหาเงินก็คือกด start ตรงนี้ได้เลยทุกคนนะกด start ไปแล้วก็กดกระโดดทุกคนก็คือว่ากดแช่กดค้างที่หน้าจอทุกคนนะแล้วก็กบมันก็จะกระโดดไปที่จริงก็คือว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยน skin ได้เปลี่ยนจากกบเป็น crazy bird คือเป็นนกก็ได้ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะเพราะว่าผมมี skin เยอะทุกคนเนาะก็คือ skin สามารถที่จะเปลี่ยนได้ด้วยการดูวิดีโอไป1วิดีโอทุกคนตอนนี้นะเราต้องทำการกระโดดให้ได้ทั้งหมด12 ก้อนด้วยกันนะหรือ 12อันนี้ผมกระโดดไม่ผ่านทุกคนนะคือล้มเหลวนะก็คะแนนก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยน skin ก่อนนะครับด้วยการกดคำว่าผิวมันก็จะมี skin นะผมขอเลือกเป็น skin crazy bird ก็ต้องเป็น crazy bird ใช่ไหมผมขอเอา skin ช้างแล้วกันทุกคนนะเราใช้ช้างแล้วกันนะครับนี่ทุกคนนะมีช้างเข้ามาแล้วทุกคนทีนี้นะครับเราก็ทำการกดกระโดดใหม่เลยนะครับโอเคโอ้โหรู้สึกว่าน้ำหนักเยอะทุกคนนะช้างเนาะกระโดดใกล้เองเมื่อกี้ทุกคนต้องใช้แรงกดหน่อยนะครับนี่ทุกคนนะรู้สึกว่าช้างคือมันยากหน่อยผมขอเอา skin เป็น crazy bird แล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะกระโดดง่ายกว่านะครับนี่ทุกคนนะอันนี้อันที่2นะครับ แล้วก็อันที่ 3 นะครับผม แล้วก็ 4 นะครับ แล้วก็ 5 นะครับ ทุกครั้งที่เราเล่นเกมนะครับ เล่นเกม 1 ครั้งนะ มันก็จะทำการลดประจุไฟฟ้า แล้วก็แต่ละเกมก็จะมีตัวจับเวลาอยู่ทุกคนนะ เราต้องกระโดดให้ทันในส่วนของเวลาที่เขาจัดไว้นั่นเองนะครับผม 8 แล้วก็ 9 ใช่ไหมก็คือถ้าเป็นตัว Angry Bird ตรงนี้นะครับ ไอ้ Crazy Bird นี่ผมถนัดหน่อยทุกคน พอเราเล่นจนถึงด่านสุดท้ายหรือชัยชนะนะครับผมนะเราก็จะได้รับเหรียญอยู่ที่ 95 เหรียญ วิธีการรับเหรียญคือกดคำว่ารับแล้วก็ดูวิดีโอไป 1 วิดีโอนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปแล้วก็กดกากบาทปิดไปเลยนี่ทุกคนนะก็จะได้คะแนนไป 95 เหรียญนะครับนี่ทุกคนเห็นไหม95 เหรียญเนาะเราก็สะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบขั้นต่ำในการถอนเงินนะ 95 เหรียญเท่ากับ 0.009 นะครับ 0.009 บาททุกคนนะโอเคนะครับ ต่อมาทุกคนนะนอกจากการที่เราเล่นเกมแล้วเรายังไปหาคะแนนได้นะครับจากภารกิจตรงนี้ทุกคนนะจากกิจกรรมเนาะกิจกรรมตรงนี้นะครับ2กิจกรรมนี้จะได้ครั้งละ 240 เหรียญสามารถทำได้ 5 ครั้งด้วยกันเดี๋ยวเรามากดครั้งแรกกันนะครับ ครั้งแรกนะครับเรากดเข้ามาแล้วก็เราอยู่ในหน้านี้ไม่ต้องทำอะไรทุกคนรอให้ครบ 1 นาที หรือบางทีก็ประมาณ 30 วินาทีนะพอครบเราก็ค่อยกดกากบาทนะครับพอครบกากบาทแล้วก็ถ้าหากว่ามันขึ้นแบบนี้อีกนะแสดงว่างานที่เราทำอยู่ยังไม่เสร็จสิ้นเราต้องกดคำว่าทำงานต่อไปเนาะซึ่งถ้าครบแล้วนะครับเราจะได้คะแนนเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวเรารอให้ครบนะครับผมแล้วก็เราก็จะทำการกดกากบาทปิดไปนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็ครบแล้วก็คือกดกากบาทปิดไปนะครับก็จะได้เหรียญหรือคะแนนประมาณนี้เลยนะครับ240 เหรียญนะครับสามารถทำได้ทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 5 ครั้งนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของการทำกิจกรรมรายวันนะครับกิจกรรมรายวันก็จะมีการเชิญเพื่อนตรงนี้ 3 คนนะก็จะได้ไปวันละ 3 คนนะจะได้ไป 4,800 เหรียญนะครับแล้วก็เวลาออนไลน์คือเล่นแอปนี้นะออนไลน์ประมาณ 30 นาทีจะได้ไป 240 เหรียญดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับอันนี้ทุกคนนะก็เราก็กดเล่นนะแล้วก็ดาวน์โหลดอยู่นี้ทุกคนนะปกติก็คือว่านะครับจะได้ทุกคนนะแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้เหมือนกันตรงนี้ทุกคนนะผมก็ไม่ชัวร์ว่าต้องทำยังไงให้มันได้ทุกคนอันนี้คือผมกดไปที่เรียนรู้เพิ่มเติมเมื่อกี้นะครับแล้วก็ผมย้อนกลับมาเนาะแล้วก็กดรอนะครับประมาณ 5 วินาทีนะครับ ดูว่าจะได้หรือเปล่าทุกคน เหมือนกับว่าได้ทุกคนนะแสดงว่าเราต้องกดเมื่อกี้เราก็กดโฆษณาแล้วก็จากนั้นก็ไปที่หน้าดาวน์โหลดแล้วเราก็ย้อนกลับมาแล้วก็รอประมาณ 5 นาทีก็จะได้ไป 720 เหรียญกับ 15 ดาวด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะต่อมาคือการดูวิดีโอทุกคนนะกดดูวิดีโอ 1 ครั้งจะได้ไป 280 เหรียญแล้วก็จากนั้นรอประมาณ 2 นาทีก็มากดดูวิดีโอต่อได้เนาะแล้วก็ยังได้อีกประมาณ 5 ดาวด้วยกันนะครับแล้วก็ต่อมาอันนี้คือเสร็จสิ้นงานโต้ตอบที่เราทำเมื่อกี้ได้ไปอยู่ที่ 140 เหรียญเมื่อกี้เนาะก็ถ้าเราทำ5งานด้วยกันตรงนี้ก็จะได้โบนัสอีกประมาณ 20 ดาวกับ 480 เหรียญนะครับแล้วก็การเล่นเกมผ่าน 20 ด่านต่อวันจะได้ไป 15 ดาวกับ 480 เหรียญแล้วก็ไม่มีแล้วทุกคนนะประมาณนี้เลยเนาะส่วนดาวมันมีหน้าที่ทำอะไรดาวก็คือว่ามีหน้าที่ในการเปิดหีบสมบัติ ถ้าเราสะสมดาวรายวันนะครับได้ 25 ดาวสามารถเปิดหีบสมบัติ 1 อันด้วยกัน ถ้าครบ10ถ้าครบ 100 อันก็สามารถเปิด 4 หีบสมบัติเนาะภายในหีบสมบัติก็จะมีในส่วนของ VIP หรือคะแนน VIP นั่นเองนะครับอันละ 5 คะแนนด้วยกันเนาะคะแนน VIP เอาไว้ทำอะไรใช่ไหมคะแนน VIP ก็เอาไว้ในการอัปเกรด VIP ตรงนี้ทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้ผมมีคะแนน VIP อยู่ที่ 157,658 คะแนน VIP ถ้าเราสะสมจนครบ 180,000 นะเป้าหมายต่อไปคือ 180,000 คะแนน VIP จะได้ไป 860 บาทเป็นเงินสีเขียวนะครับ ยังไม่พอทุกคนนะยังได้อีกตรงนี้ที่เป็นเงินถูกแช่แข็งนะคนเนาะนี่ทุกคนนะ ถ้าขึ้นปั๊บนะก็จะได้ประมาณ 1,100 บาทเนาะเป็นเงินสีเขียว ซึ่งเงินสีเขียวของแอปนี้ไม่ต้องทำภารกิจเช็คอินนะครับเขาบอกว่าชำระเงินเมื่อถึงยอดไม่มีเงื่อนไขอื่นใดแสดงว่าถ้าหากว่าเรามีเงินนะถึงขั้นต่ำ400 บาทกดถอนได้เลย ถึง 1,000 บาทก็กดถอนได้เลยถึง 3,000 บาทก็สามารถที่จะกดถอนเงินได้เลยนะครับถามว่าผมเคยถอนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ที่ผมเคยถอนที่ผ่านมานะครับ สังเกตว่าถามว่าเป็นคะแนนของสีเงินสีเขียวคือจะเป็นเลข00แบบนี้ทุกคนนะนี่ทุกคนนะ400 บาท 400 บาท 1,000 บาททุกคนนะวันที่ 19 วันที่ 20 แล้วก็วันที่ 21 ว่าตอนนั้นผมได้อัปเกรดเป็น VIP ที่ 11 นั่นเองนะครับก็ได้รับรางวัลมานั่นเอง VIP ที่11แหละถูกแล้วทุกคนนะก็ได้รับเงินมาเนาะเป็นหลักพันบาทนะก็เลยถอนมาสามารถถอนได้วันละ 1 ครั้งนะผมก็เลยถอนไป 3 ครั้งเมื่อกี้วันแรก4 100 บาท400 บาท 400 บาท แล้วก็ 1,000 บาท ด้วยกันตรงนั้นนั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับถามว่าใครสนใจแอปพลิเคชันนี้สามารถไปดาวน์โหลดได้นี่ทุกคนนะการแจ้งเตือนของผมนะ ANC Studio นะครับผมนะได้รับเงินจริงนะครับผมนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนอินชาอัลลอฮ์ถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้ใต้คลิปนี้ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ